เฮ้ ลองคิดดูสิถ้าแค่การโหวตในประชามติครั้งเดียวอาจทำให้เขตแดนไทย-กัมพูชาเสี่ยงตกอยู่ในความไม่แน่นอนตลอดกาลแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคนไทยที่อยู่ชายแดน เรื่องราวของ MOU43 นี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงเอกสารทางการแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวพันกับอนาคตของชาติอย่างลึกซึ้งอยากรู้ว่าทำไมหรือเปล่า มาดูกันว่าคนไทยควรรู้อะไรก่อนตัดสินใจลงประชามติยกเลิกมัน บทความนี้จะพาไปสำรวจทุกมุมไม่ให้พลาด ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ MOU43 กันก่อนดีกว่า MOU ย่อมาจาก Memorandum of Understanding ซึ่งแปลว่า บันทึกความเข้าใจ แต่ในสายตากฎหมายระหว่างประเทศมันมีสถานะเทียบเท่ากับสนธิสัญญา เลยล่ะครับ และการทำ MOU แบบนี้เพื่อปักปันเขตแดนเป็นเรื่องปกติทั่วโลก เพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาทที่อาจเกิดขึ้นนายเบนจามินสุการจนัตทีอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายและพลโทชาครบุญภักดีเจ้ากรมแผนที่หารได้ออกมาให้ข้อมูลสำคัญนี้ เพื่อให้ประชาชนเข้าใจก่อนลงคูหาเลือกข้างในประชามติครั้งนี้ โดยเฉพาะ MOU43 ที่เกี่ยวข้องกับ การปักปันเขตแดนทางบกทั้งระยะทาง 798 กิโลเมตร ครอบคลุมชายแดน 7 จังหวัดไทย และ MOU43 มันคืออะไรกันแน่ตามคำอธิบายของนายเบนจามินมันเป็นกรอบการทำงานสำหรับการเจรจาและสำรวจเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อกำหนดเกณฑ์และกฎหมายที่จะใช้รวมถึงเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่จะนำมาอ้างอิงในการพูดคุยร่วมกันข้อ1ของ MOU43 กำหนดให้ยึดตามสนธิสัญญาสยาม ฝรั่งเศสปีค.ศ. 1904 และ 1907 รวมถึงแผนที่ที่ทำโดยคณะกรรมการปักปันเขตแดน แผนที่มาตราส่วน 1 200,000 และบันทึกวาจาระหว่างเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่าย โดยต้องพิจารณาทุกองค์ประกอบให้ครบถ้วนเพื่อความยุติธรรมและชัดเจน พลโทชาครเผยว่าการปักปันเขตแดนในครั้งนี้ไม่ได้สร้างเส้นใหม่จากศูนย์ แต่เป็นการย้อนกลับไปสำรวจเขตแดนที่ฝรั่งเศสและสยามได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่ 120 ปีก่อนแล้ว มีหลักฐานจากสนธิสัญญาที่กำหนดให้ใช้ลักษณะทางธรรมชาติเช่นแนวสันปันน้ำในเทือกเขาหรือลำคลองหากไม่มีก็แบ่งเป็นเส้นตรงแล้วปักหลักเขตไว้เพื่อบอกจุดตัดสินตัวอย่างเช่นในสนธิสัญญาปี 1904 ครอบคลุมจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษระยะทาง 196 กิโลเมตร กำหนดให้ใช้แนวสันปันน้ำของเทือกเขาพนมงรัก แต่ยังไม่มีการปักหลักจริงๆ ในสนธิสัญญาปี 1907 ครอบคลุมสุรินทร์ บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและตราดระยะทางประมาณ 600 กิโลเมตร มีการปักหลักแรกตั้งแต่ช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษไปจนถึงหลักที่ 73 ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดรวมทั้งการทำแผนที่มาตราส่วน 1 200,000 จำนวน 7 ระวางและบันทึกวาจาที่ระบุตำแหน่งหลักอย่างละเอียดเช่นปักใต้ต้นไม้ชนิดใดเพื่อให้ง่ายต่อการหาจุด แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปหลักเขตบางอันถูกเคลื่อนย้ายหรือหายไปทำให้รัฐบาลทั้งสองประเทศลงนาม MOU เพื่อสำรวจและชี้แจงแนวเขตให้ชัดขึ้น โดยเพิ่มหลักเขตใหม่และทำแผนที่ร่วมกันเพื่อลดความขัดแย้งในอนาคตและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามการปักปันเขตแดนไม่ใช่แค่เส้นบนแผนที่แต่เป็นกุญแจสำคัญที่ป้องกันความไม่สงบชายแดน ตอนนี้มาดูแนวทางและความคืบหน้าในการปักปันเขตแดนกัน MOU43 เป็นเพียงกรอบเจรจาแต่ไม่ได้บอกวิธีปฏิบัติจริงๆจึงนำไปสู่ TOR ปี 2546 ซึ่งเป็นแผนแม่บทและข้อกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วเริ่มลงพื้นที่จริงในปี 2549 ขั้นตอนใน TOR 2546 มีดังนี้ สำรวจและหาตำแหน่งหลักเขตเดิมทั้ง 74 หลักอ้างอิงบันทึกวาจาเพื่อหาจุดที่ถูกต้อง ใช้เทคโนโลยีไลดาร์ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่ยิงจากอากาศยานเพื่อถ่ายภาพสามมิติวัดความสูงและสร้างภาพภูมิประเทศที่แม่นยำนำข้อมูลจากไลดาร์มาวาดบนแผนที่ภาพถ่ายรวมถึงเส้นสันปันน้ำลำคลองและเส้นตรง ลงพื้นที่สำรวจภูมิประเทศจริงอีกครั้งเพื่อยืนยัน เมื่อได้เส้นแน่นอนแล้วสร้างหลักเขตแดนขึ้นมา พลโทชาครบอกว่าปัจจุบันไทยและกัมพูชาเสร็จขั้นตอนที่ 1 ครบทั้ง 74 หลักแต่ยังไม่ได้เข้าสู่การบินสำรวจแม้ใช้เวลากว่า 20 ปีแต่ได้สำรวจไปแล้วกว่า 600 กิโลเมตรจากทั้งหมด 798 กิโลเมตรโดยในพื้นที่มีกับระเบิดเยอะภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงมากแต่ละหลักต้องใช้เวลาพิจารณานานนี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าการปักปันเขตแดนไม่ใช่งานง่ายๆแค่เดินสำรวจอาจได้แค่ 100 เมตรต่อวันเท่านั้นเอง จาก 74 หลักนั้นไทยกับกัมพูชาเห็นตรงกัน 45 หลักแต่ไม่ตรงกัน 29 หลัก โดยส่วนใหญ่เกิดในพื้นที่แบ่งเส้นตรงเพราะลักษณะบ่งชี้จากบันทึกวาจาหายไปอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายอธิบายว่าการปักปันเขตแดนใช้เวลานานเป็นปกติไม่มีประเทศไหนเสร็จเร็วขึ้นอยู่กับเทคนิคและความสัมพันธ์ทางการเมืองเช่นกับมาเลเซียคืบหน้า 99% หรือลาว 97% แต่กัมพูชาอยู่ที่ 60% แค่นี้เอง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจสงสัยแผนที่ 1 2 แสนทำให้ไทยเสียเปรียบพลโทชาครชี้แจงว่าสนธิสัญญาตั้งใจใช้แนวสันปันน้ำแต่แผนที่เก่าขาดเทคโนโลยีทำให้ไม่ตรงกับภูมิประเทศปัจจุบัน ดังนั้นจึงใช้ไลด้าตาม TOR 2546 เพื่อหาแนวจริงๆไม่ใช่ยึดแผนที่เก่านั้นเพียงอย่างเดียวอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเพิ่มเติมว่าการสำรวจแทบไม่ใช้แผนที่ 1 2 แสนเลยแต่ใช้แผนที่ 1:50 น. 000 สำหรับปฏิบัติงานรักษาอาณาเขตไทยคำว่าเสียเปรียบได้เปรียบต้องสำรวจให้ได้ก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่รู้แน่ชัดแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนได้เปรียบ เสียเปรียบนี่แหละคือความซับซ้อนที่หลายคนมองข้ามการตัดสินต้องรอข้อมูลจริงไม่ใช่เดา ตอนนี้มาถึงส่วนที่ดราม่ามากขึ้นหากยกเลิก MOU จะเกิดอะไร อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเตือนว่าหากไม่มี MOU กัมพูชาอาจไม่ยอมคุยเรื่องเขตแดนอีกเลยเพราะไม่มีข้อตกลงบังคับมีกลไกแก้ไขพิพาททวิภาคีห้ามบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวหากยกเลิกอาจไม่มีเวทีคุยกันโอกาสเรื่องไปถึงศาลโลกเพิ่มขึ้นแม้ไทยไม่ยอมรับศาลโลกแต่ภาพลักษณ์อาจดูไม่ยุติธรรมและนี่อาจเป็นจุดที่บางคนเห็นต่างบางคนบอกว่าการยกเลิกจะทำให้ไทยได้เปรียบมากขึ้นเพราะอาจเจรจาใหม่ได้แต่จริงๆแล้วยังไม่แน่ชัดว่ากรอบใหม่จะแตกต่างจาก MOU43 อย่างไรหรือถ้า ไม่มีกรอบก็พูดคุยยากเพราะไม่รู้จะใช้หลักฐานอะไรเทคโนโลยีอะไร ส่วนตัวมองว่ามีกรอบดีกว่าไม่มีเหมือนมีเวทีแสดงหากนักแสดงไม่ดีก็เปลี่ยนไม่ใช่หรือเวทีทิ้งนอกจากนี้การยกเลิกสนธิสัญญาไม่ง่าย MOU43 ไม่กำหนดวิธียกเลิกจึงใช้กฎระหว่างประเทศไทยอาจจะเริ่มแต่กัมพูชาต้องเห็นด้วยถ้าไม่ก็อาจฟ้องศาลหรือเสียภาพพจน์ระหว่างประเทศคนอื่นอาจคิดว่าในวันข้างหน้าไทยไม่พอใจอะไรก็ประชามติยกเลิกแล้วจะเชื่อถือเราได้ยังไง พลโทชาครกังวลว่าการยกเลิกจะทำให้งาน 20 ปีหายไปเปล่าๆไม่มีกรอบทำงานและแนวเขตไม่ชัดอาจเกิดกระทบกระทั่งใหม่ ทำอย่างไรก็ได้ให้แนวเขตชัดเร็วลดปัญหาพัฒนาประเทศได้แต่ต้องเที่ยงธรรมสากลไม่ได้เปรียบเสียเปรียบใครเพราะอิงวิทยาศาสตร์และเอกสารเก่า และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนอาจคิดแตกต่าง บางคนเห็นว่า MOU43 เป็นอุปสรรคที่ทำให้ไทยเสียเปรียบ แต่เจ้าหน้าที่มองว่ามันเป็นเส้นทางสู่ความสงบสุข ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกมาบอกกันในคอมเมนต์สิ คุณคิดว่าการยกเลิกจะแก้ปัญหาได้จริง หรือแค่สร้างปัญหาใหม่ หรือจะมีมุมมองอื่น ๆ ที่เราไม่รู้ ร่วมพูดคุยกันเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะครับ